แปด
อุ้ยแต่เลลินเขาแบบ
เรลิ
แต่
ว่าไอ้นี่
นคือน้อง
ดิน
แล้วอะ
คนนี้เนาะใช่ไหม
เออ
เลลินนั่งคลานและ ใช่ไหมคะ ของเรานั่งได้
ผมผมใครอะลูกอืมเนี่ย
ผมแค่แม่ปะ
ผมใครเนี่ย
ผมแม่ปะ
<laughs>
เอ้ย โอ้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 
เมามันเลยอะคะ สิบนิ้วใช้ครบเลยนะน่ะเราอะ
<laughs>
หึ สิบนิ้วเราเนี่ยมันใช้ครบเลยนะคะเนี่ย
สิบนิ้วพนม <laughs> อุ้ย นี่กินห่างปลาไม่อิ่มแล้วเนี่ยฮะ จ้า ฮะจ้าจ้าจ้าอุ้ยได้อะไรอะดอกกุหล
อีกหน้าไม่เคยเจอหรอกกลุ่มเนี้ย
เออ
าบ ดอกกุหลาบ
ถ้าเคยเจอก็น่าจะเคยเจอโอมคนเดียว
ไม่เคยเจอ
โอ้ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอ๋อ
ผู้ชาย
นี่ไหม
อืม
เออ
อ๋อ
น้องโอมโอเคโอ้เปลี่ยนเยอะเนาะ คนไหนคนไหนคือลูกน้องโอมนี่แน่นี่แน่เลย
<laughs>
อันนั้นหนึ่งละอันนั้น
หน้าเหมือนมากเลยใช่ไหม
ชื่อน้องพร้อมปะ
หนึ่ง ไม่ อันนี้มอลเบก
โมไป
โมบิก
นี่ ลูกสาวเนี่ย เมอร์โล
<laughs> ผิวดีมากขอบคุณค่ะ
อ๋อคนที่เกาะอยู่เนี่ยเหรอ
เออ
กำลังม่วนกำลังม่วนกับปลา
แล้วคนไหนคือแฟนน้องโอม
เนี่ยคนที่ยืนข้างเขาอะ
ปลาแซลมอนวันนี้เป็นปลาแซลมอนนะคะ
อ๋อ
หกขวบแล้วคนโตอ่ะ
ชมคุณพ่อทีค่ะไม่เคยเห็นอ่ะคุณพ่อโผล่หน้ามา
อ๋อ โอ้คนนี้เหมือนน้องโอมมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เด็กผู้ชายเนี่ย
ไอ้ว่าผู้หญิงเหมือนกว่า
เหรอ
อ๋อมีสองคนเหรอ
เดี๋ยวดูนะดูภาพมันฟิลเตอร์นะ
ปุ้ง อย่ามาแย่งฟิลเตอร์เขานะ
ไม่แล้ววะ นี่
นี่ไม่ได้แต่งหน้า
อืม อืมถ้าน้องโอมเนี่ยจำได้
ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ พี่กัดยางกัดเหรอ ยางกัดนี่ซื้อที่ เซ็นทรัล ใช่ปะเซ็นทรัล
มีมีหมดทุกที่อ่ะ
มีมีก็มีหลายที่นะ แต่ว่าต้องเป็นยางกัดที่
เออทำไมรู้สึกผู้ชายหน้าเหมือนเด๊ะๆเลย
เป็นเป็นที่โอ้ย ที่โอ้โหโทษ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 ที่มันเป็นแบบว่า
เออแต่ก็เหมือนทั้งคู่
เออผู้ชายอะ
ผ่าน
แบบทรงอะทรงหน้า
จะบอกว่ามอกหรืออยนะ ที่แบบว่าเด็กเด็กสามารถกัดได้ยางกัด
ผ้าอ้อมหนูอยู่ไหนคะเนี่ยหืม
จ้าจ้าจ้า
อันนี้อาจอาจเป็นแฟนของโมโมเอะของมิงอ่ะ
อ่า
ผู้ชายเนี่ย
อื
ไหนคะ
ม
เป็นเป็นเพื่อนกับพี่โอม
ดูหน้าหน่อย
อ๋อคือแฟนคือ
โอมเราเนี่ย
จ้า
แฟนน้องผู้หญิงคนเนี้ยเหรอ
ใช่นะ
โอเค
อ๋อเออแต่ว่ารู้สึกคุ้นหน้าคนนี้แต่ว่าแบบอาจจะแบบ
พี่กัดยางกัดอูมีหลายที่เลยค่ะ
อันนี้โมโมเอะนี่
เคย
แต่อันนี้ซื้อที่เซ็นทัน
เป็นเพื่อนกันมานานแล้วเพื่อนกันตั้งแต่ เซนจอยแล้ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะยางกัดอันนี้ก็เอาไว้กัดเพลินๆเพื่อ
แล้วยางกัดเนี่ยคะ
ยางกัดนี่ไง
ยางกัดอันเนี้ยคะอันห้านิ้วเนี่ยค่ะ
<laughs> อันนี้เอ่อ handmade ค่ะ
<laughs>
ดอกไม้ขึ้นยังดอกไม้หมายถึงว่าฟันใช่ไหมฟันใกล้แล้วค่ะ ใกล้ขึ้นแล้วแต่ป้าพานบอกว่าฟันเขาเริ่มไอ้นี่เวลาเช็ดสำลีอ่ะก็เริ่มติด
ดอกไม้ มันจะติดเหรออ๋อเหรอ เริ่มเป็นลายลายอะคะ
นี่ดีกว่า
เริ่มเป็นลายลาย
เอเรลินดีกว่าเรลินขึ้นเจ็ดซี่แล้วจ้ะ
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่ ฮะ
เหรอ
เออ
ขึ้นเร็วมากอาจ้าจ้า
ที่แปดเดือนอะนะ
อืม
โอ้ทำไมขึ้นไวจัง
ขึ้นเร็วมาก
อืม
ฟันจะเต็มปากอยู่แล้วลูก
<laughs> แสนดีเอาอะไรไปสู้กันดี
<laughs> พี่เรลิน งี้ก็ต้องเรียกพี่ๆอะหรือเรียกเรียกเธอ
เธอ
<laughs>
เจนเดียวกัน เธอ
ถ้าถ้าเดือนหนึ่งไม่นับ
อืม
<laughs> นับปี
เธอ ขอบคุณพี่เค้กค่ะ พี่เค้กน้องเคนโอ้โหอ้าวนี่
อือหือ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 
อืม
มันไม่ใช่ปลานี่ <laughs> สลับกัน
เป็นซี่ๆเหมือนกัน
โอ้ เหรอคะ เหรอคะแล้วมันยังไงคะ ง่วงแล้วเนี่ยอันนี้คือง่วง
อืม
ง่วง วันนี้ไม่ได้ค่อยได้นอนเลย
ลากเสียงละ
อืมอืม
วันนี้
วันนี้ตื่นเต้นเหรอลูก
ไปไปเล่นอะไรกันมาวันนี้ ไปร้านอาหารเหรอหรือว่าอะไร
เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆฮาร์เบอร์แลนด์
เอาเอา
อ๋อเหรอ
แต่ว่า stand alone ของไม่ทำกันเอง
เอาหน้าแม่มา
อ๋อ
อืม
<laughs>
แต่ก็มีอาหาร
คือเขามีเขาไปเช่าตึกเว้ย
อืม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 
เขาไปเช่าตึกเป็นตึกแบบเหมือนตึกร้างอ่ะ
น่าเอ็นดู
เออ
เออแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
น่าจะเช่าประมาณครึ่งหนึ่งเช่าในข้างในข้างในตึกใช่ไหมห้องเล็กๆแล้วก็
งดมื้อดึก เอ
ข้างนอก
แล้วก็ลานข้าง
่อตอนนี้
อ๋อ
นอกลานข้างนอกก็เป็นแบบ
ตอนนี้ถึงประมาณห้าทุ่มค่ะ
ทรายเป็นลานเป็น
อ่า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 เหมือน
ห้าทุ่ม
หญ้าเทียม
เซ็นทรัลอีสต์วิวอืม
เป็นหญ้าเทียม
ตึ้มอ่ะ
แล้วก็มีปีนป่ายอะไรนิดหน่อยแล้วมีน้ำ
อืมอืมฮึมีน้ำด้วย
อ่ามีน้ำด้วยเป็นเหมือนสระน้ำแบบตื้นๆอ่ะ
โอ้ย อื
อ่า
เหมือนเป็นสวนน้ำเล็ก
ม
อ่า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 
อืม
ๆไอ้ข้างในก็เป็นแบบว่า
กินข้าวแล้วค่ะตอนนี้กินข้าวแล้วค่ะกินข้าวมาได้
เป็น ที่กินข้าวแล้วก็
เป็นห้องแอร์
กินข้าวมาได้หลายอาทิตย์แล้ว
มีเอ่อห้องแอร์มีปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ในห้องแอร์คนเยอะ
อ่า อ่า มันร้อนอ่ะนะ
อาหารก็ใช้ได้
เหรอ ก็อาจจะไม่มีไม่มีค่าไม่มีค่าเข้าอะไรเงี้ยเอามีค่าเข้าด้วยเหรอ
กาแฟก็ ไม่ มีมี ผู้ผู้ชายผู้ใหญ่สี่ร้อยห้าสิบต่อสองชั่วโมง
ค่าเข้าเท่าไหร่สี่ร้อย
แลกเป็นอะไรได้ไหม
ถ้าสามชั่วโมงห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
ก็
อืม
น่าทำเหมือนกันนะ
<laughs>
ไปดูแล้วน่าทำเลย
อืม
ทำให้มันสะอาดสะอ้านหน่อยมันก็
ที่ที่เล่น
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะ อันนี้ก็โอเคสะอาด
ต้องดูสะอาด
แต่นี้น่ารักขอบคุณค่ะ
สะอ้าน นี่เหมือนเอา
ค่ะคุณค่ะ
เหมือนเอาเออเซ็นทรัลอีสต์วิวไอ้ตรงเพกาวนั่นมารวมกับฮาร์เบอร์แลนด์
ย้ายมา เออ
เพิ่งเห็นน้อง
มารวมกับสระว่ายน้ำที่เป็นแอ่งน้ำตื้นๆ
ได้อยู่กับคุณแม่ ที่จริงก็อยู่อะแต่ว่า
อ่า
ของเมกาบางนา
เออบางทีก็ไม่อยากไปฮาร์เบอร์แลนด์ก็มา
ไม่ค่อยได้ถ่าย แม่เป็นตากล้องไง
เออใช่ใช่
นี้อะไรเงี้ย
แม่เป็นตากล้องแม่เป็นเบื้องหลังก็เลยไม่ค่อยได้เห็นคุณแม่
อาหารเขาก็ก็อาหารนะก็แบบข้าวผัดกะเพราอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ค่าเข้าเอาไปแลกอะไรไม่ได้เลย
เอ้า
ไม่
เอ้าทำไมหน้าแม่ซีดงี้ล่ะเอาหน้าแม่ขึ้นมา
ก็คือเป็นค่าเข้าไปเลย
หนึ่งสองสามอือเอ้า
ดูแล้วน่าจะรายได้ดี
เหมือนเดิมหนึ่งสองสามอุ้ย
น่าจะรายได้
จริงๆว่าคนน่าจะฮิตสไตล์อย่างนี้นะพี่เอิร์ธ
โอเค
ก็ไม่
แบบ
วันนี้
อยากเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ยบางที
เออใช่หาที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย
พีเตอร์ครับเตอร์ครับ
เตอร์ครับเตอร์ครับเตอร์
ตาแป๋วแหวว
เตอร์หางเห่าอย่างไอยหางกระดิกอย่างเดียวพอเอาเอา
แม่ก็ หางเงา
หางหางกระดิกอย่างเดียวพอ
แม่ก็ง่วงแม่ง่วงลูกก็ง่วง วันนี้แม่อดไปด้วยเลยแม่มีถ่ายหนัง
อ้าวเหรอพี่ปองไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปไปถ่ายหนัง
อ๋อพี่ก็ถึงว่าพี่ไม่เห็นรูปพี่ปองอ๋อเหรอพ
ถ่ายเวลาเดียวกัน ตอนี่แรก
ก็ว่าเอ้าพี่สอนมา
เออ ตอนแรกนึกว่าถ้าเกิดเช้าอาจจะเสร็จบ่ายอาจจะไปด้วยแต่
อ่าแต่ใช่ พอพี่เอิร์ธออกจากบ้านก็เที่ยงบ่ายแล้วมั้ง
บ่าย
เออ
อืมอืม
นัดบ่ายสอง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อวันนี้เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
คุณพ่อใช่พ่อเลี้ยงเดี่ยวไปกับป้าไงไปกับป้า
ไปป่ะ
อืม
<laughs> พ่อไปกับป้า เริ่มพูดยังยังไม่เริ่มค่ะเพิ่งเจ็ดเดือนเอง เจ็ดเดือนไม่รีบไม่รีบ
สั่งอะไรมากิน
อืม นี่คืออะไรคะโอ้
อีสานเหรอ
แสนดีรู้จัก
เนี่ย
รัตติยาแน่เลย
ไหม
รัตยาดูได้ไง
<laughs> เดา
วันนั้นไปกินไอ้นี่ อ่า อะไรนะหม้อไฟ ไอ้
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนไงเอแต่คนละ
แต่ฮอน
feel อะอะไรเงี้ย
อ่าอุ้ย
ล้างให้หน่อยค่ะ แต่คนละ feel กับที่เราไปกินอีกร้านหนึ่งอะ
อืมอืมอืม
อืม
อันนั้นจะปลาร้าคักๆแต่อันนี้จะ feel คล้ายๆจิ้มจุ่ม
ปลาร้าที่ไหนพี่พี่เปา
เหมือนแบบในซุปมันอะ
อุ้ยจริงเหรอพี่เปาว่ามันมีปลาร้าเหรอ
ที่นู่นน่ะนะที่เราไปกินน่ะนะ
เออ
หนูว่ามีนะ
เนี่ย
เหรออุ้ยพี่
อันนี้
แต่เออ
ทำไมพี่ซดได้ซดเอาซดเอา
ข้างในข้างในเป็นอย่างนี้
กรี๊ดหนักมาก อันนี้ก็ก็มี
ล้างน้ำเลยใช่ไหม
นมแม่ล้วนเหรอ ที่จริงก็ไม่เชิงล้วนแบบไม่ไม่ได้
โอ้ยใหญ่นะพี่เอิร์ธ
มีมีสลับกันเรื่อยๆค่ะ
ใหญ่
เพราะว่า
ใหญ่นะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่นะ
น้องคือน้องเป็นเด็กแบบไซส์จิ๋วไง
เหรอ
ก็มีแบบว่าอ่ากินนมนมอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ นมผงสลับด้วยนะคะ
เออใส่ดีใส่ชุดป้างออกไปหาเพื่อนนะคะ
อองฟองเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้
ตอนแรกใส่ชุด glitter
อ่าเออใช่กิต
ซอบ้า
glitter เต็มตัวเขาเลย
เออ glitter ซอบ้า
glitter คืออะไร
ฮะ
ของยี่ห้อแอปซอบ้า
อ๋ออ๋อ
หลุด
อ๋อเหรอ
เออใช่ glitter นี่ยังมีติดหัวอยู่เลย
เออ
glitter
glitter ติดหัวอะ
กลัวเข้าตาเนาะ
ใช่
เหรอคะ
หลุดเยอะเลย
นี่นี่นี่เต็มชุดเขาเลย
เออ
ไม่ใช่บอกเอาชุดเอาชุดนี้ที่ป้าซื้อ
อืม อ๋อ ป้าชอบมากชุดนี้
มันน่ารักเออป้าพานใช่ไหม
ป้าพาน ชุดนี้มันดูน่ารักแบบอืม
<laughs> แล้วเขาใส่หวานไงชุดนี้
อืม หอมจังเลย หอมจังเลยค่ะ
มันก็ดูเหมือนลงทุนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
น้องแสนดี
อืม
สวัสดีพี่ๆนะคะพี่ๆกินข้าวหรือยังคะนี่
สามชั่วโมงเด็กห้าร้อยห้าสิบ
คุณแม่มี
แต่คนเพียบเลยนะ
เนื้อเสือร้องไห้ อืม เนื้อย่างน่ากินมาก
ผู้ใหญ่
โตมาพูดสุพรรณ <laughs> เห็นไหมพูดพูดเหนือไหม
คือมันเหมือนเหมือนลงทุนทำร้านอาหารร้านหนึ่งอะ
อืม
ลูกพูดเหนือกับแม่ไหม
เป็นว่า
เด็กนี่คือเด็กเด็กแบบ อ๋อเด็กสูงไม่เกินเจ็ดสิบ
นี่ นี่ไงเดี๋ยวแม่ให้ดูรูปวันนี้ที่แซนดี้ไปปาร์ตี้นะทุกคน
หรืออายุต่ำกว่าสิบเดือนไม่คิดค่าบริการแสนดีเข้าฟรี
แซนดี้
ฟรี
อ๋อคุณพ่อก็เสียแค่ค่าคุณพ่อกับคุณป้า
น้องต้นข้าว
ใช่
อ่านี่มีเพื่อนแสนดี นี่ไงแก๊งแสนดีนี่
เพราะว่าวัยนี้ยังเล่นของเล่นไม่ได้ไง
แก๊งสเตอร์นะคะ
เล่นอะไรไม่ได้เลย
เออแล้ววัยนี้ก็เลยยังไม่เก็บ
เล่นอะไรไม่ได้
เอ้า อยู่ไหน
แต่ข้างในก็แบบ อ่ะอาหารก็
นี่ไงนี่ไง
ก็มีผัดกะเพรามีสเต็กมีของเด็กก็จะเป็นแบบก็มันก็มี
แก๊งแสนดีเห็นไหม
อ่
หลายอย่างนะ
แก๊งแสน
มีเฟ
า
แสนดีคนไหนคะ
รนช์ฟรายมีของกินเล่นเยอะ
อืมอืมอืมเป็นแนวของทอดทอด
แสนดีคนนี้
พวกแบบ
ของกินเล่น
roll อะไรนะแฮมชีสทอดอะที่เป็น roll อะ spring roll ปอเปี๊ยะอะไร
อ่าอ่าอ่าปออ่าปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะแฮมชีส
อืม
แก๊งแสนดี
น้ำก็ พวกน้ำปั่น แล้วก็พวก cold press อะไร
อืม
ก็ basic ร้านคาเฟ่อะ
อื
basic คาเฟ่
ม
น่ารักจังเลยลินน่ารักมากเลย นี่ดิ
อืม
น่ารัก
น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
เวลิน
เรลิน
เรลินลูกลูกฉัน
อืม
อ๋ออันนี้ลูกของโมโมเอะ
อือหือ
เมีย
นายญี่ปุ่นญี่ปุ่นไหม
น่ะหน้าหน้าเหมือนพ่อ
อืม
หน้าเหมือนคุณพ่อ
โอ้ยแกงนี้น่ารักว่ะ
เจอเน่ะใช่
นะ
<laughs> แกงนี้น่ารัก
อืม
คุณปู่ไปไหนคุณปู่คุณปู่ไม่อยู่
เนี่ยไล่เรียกกันหมด
เออ
ค่ะ
ไล่เรียกกันหมดสามคน
เออแกงนี้น่ารัก
แล้วคือที่ที่ตรงที่เรานั่งกันอยู่ก็มีคนอื่นอีกเหรอ
มีเยอะเลย
อ๋อเหรอ
ข้ามเหยียบกันมาเหยียบกันมาได้เด็กอ่ะ
จริง นี่แก๊งแก๊งใหญ่นะ
รีบเล่นอ่ะ ตอนหลังก็เลยย้ายย้ายไปนั่งตรงนั้น
<laughs> แต่ดีนั่งฟังรู้เรื่อง
เออแกงนี้น่ารัก
ทำไมเขานั่งแล้วเขารู้สึกว่าบ้านหมุนวะ รู้สึกวงวง
แผ่นดินไหว
เออแบบ วงวงเวงเวง วงวงเวงเวง
แต่โซนนี้จะน้อยหน่อยคนน้อยหน่อยโซนเนี้ยอันนี้เป็น
เว้ย แป๊บนึง
เป็นโซนนี้นี่อ่ะโซนอ่านนิทาน
อ
อ๋อื
ม
เขามีคนมานั่งอ่านนิทานด้วย
นะดีจัง
พี่พนักงานอ่ะอ่านนิทาน
อ๋อ
อืม
อ่านใส่ไมค์
แสนดีเอาผ้าอ้อมปู คันแน่เลย
อ่านใส่ไมค์
<laughs> ตัวเองนั่งบนผ้าอ้อมอยู่คนเดียวเลย <laughs> ดูดิ
<laughs> ป้ากลัวคัน
เห็นรถเนี้ย
ดูดิ
ป้ากลัวคัน
เห็นรถเนี้ย เห็นรถเนี้ย
เออเออเออ
ที่ร้านที่บ้านเรามีอ่ะ
อ๋อเออ
ขายโคตรดีอ่ะ
เหรอ
เหรอ
เออ
ขายขายกลับบ้านได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่า
มีคนใช้
อ๋อคนใช้
ต่อแถวกันเล่นอ่ะอันเนี้ย
บริการ มีคนใช้บริการ
ต่อแถวกันแบบหัดเดิน
เออ
แสนดีตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วค่ะค่ะพี่เขาบอกว่าระวังก้างติดคอนะลูกต้องกินดีๆนะก้างมันติดคอได้ก้างอันนี้ทิ่ม นี่ <laughs> ก้างใหญ่มาก ปลาปลาพันธุ์อะไรให้พี่ๆทายดิ ปลาพันธุ์อะไรคะ ปลาพันธุ์อะไรทำไมจมูกมันยาวๆคะลูก อุ้ยลุงติดตามตั้งแต่ตอนคลอดโอ้โหเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่พงษ์ค่ะคุณพ่อเอาคืนมาค่ะ
ก็หนูกินแล้วหนูก็โยนทิ้ง
อืมหนูชอบโยน อืม แม่มึนหัว อือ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 ว้ายอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ
น่ารักดิ แก๊งเด็กๆชอบลูกสามคนเมื่อกี้ เขาไว้ไล่ไล่กัน
อืม อือหือ ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ โอ้ถอนหายใจแล้วนะคะเออพ่อไม่ให้อ่ะพ่อเอาคืนมา
แสนดีอยู่บ้านไม่เล่นเหรอไปเล่นข้างนอก
เห็นไหม อืมเจอเพื่อน
อืม เราเป็นหญิงล้วนด้วยไอ้
เคเคเคหนูเริ่มง่วงแล้ว
<laughs> เออนั่นแหละน่ารัก
สามสาว
นี่ถ้าใส่ คาดผมสามคนนี่โอ้โห
อืมสามสาว
เข้าแก๊งมากเลย
ช่วงนี้ถ่ายหนังอยู่ค่ะปีหน้าเป็นซีรีส์นะ เรื่องช่วงนี้ถ่ายหนังแต่หนังเป็นแบบ อีก อีกเวอร์ชันอีก character หนึ่งที่ไม่เคยเล่นเลยอะสนุกสนุกมาก
อืม
ใช้พลังเยอะมาก
น่ารักอยู่
แชมป์แชมป์มันเล่าให้ฟังว่ามันเอาลูกอ่ะสามคนอ่ะไป
หนังเรื่องเนี้ย
cruise
อืม ของอะไรดิสนีย์เหรอ
ไปครูซอะไรดิสนีย์เหรอ
ไป cruise ไม่ไป cruise Royal Caribbean ไป cruise กัน
เอาที่เราไปอะเหรอ
อ่าลูกไปอ่ะสามคนแล้วพี่เลี้ยงก็ไปคนเดียว
อืม
<laughs> พี่เลี้ยงดูไงหนึ่งต่อสาม
ก็มันก็ช่วยกันเลี้ยง
อ๋อ
สามคนพอดีไง
อ๋อเออเออเออ
สามคนพอดี
น่าจะเหนื่อยน่าดูเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังดีที่คนโตเขารู้เรื่องแล้วไงเขาก็ไม่ได้
อ่า
อืม
อะไรมาก
ไม่จอยจะมืออูหนูง่วงแล้วนะ หนูขอไปนอนแล้วนะพี่ๆนะแม่ด้วย
โอ้เริ่มแอเออแอเออ
<laughs> แอะและแอะและว้านั่นไงนู่นน่ะเห็นไหม
อ้าว ไปพ่ออีกรอบเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นุชค่ะ <laughs> พอขี้เกียจแล้ว
<laughs> ให้พ่ออีกรอบเลยอุ้ยหนุน
โอเค ไปแล้วนะทุกคน
แต่ดีมือไม้อ่อนแล้ว
ไปแล้วนะคะ ไปพักผ่อนแล้วแม่ไปหาอะไรกินก่อน
อืม
แม่เริ่มหน้ามืดแล้ว
เออร้องแล้ว
<gasps> ถอนหายใจ ถอนหายใจทำไม หึแต่ดดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึง ดึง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 จะดึงดึง
หลายอารมณ์จังเราอะ
ดึงดึงจะดึงดึงจะเนี่ยจะไปตัดผมแล้วนะ ตัดเล็มๆ ตอนนี้ผมมันแหลมมากเลย บึ้มบึ้ม
ตัดเป็นหน้าม้าเรา ตัดเป็นทรงไหน
ดึงดึงเนี่ย
นะคะสวัสดีพี่ๆแล้วกดกดปิดไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กดเองได้ไหมลูก อ่ะ กด กดเองเลยค่ะ ชอบกด อือหัวมันหอมจังเลย บ๊ายบายไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มันแม่นาสิทธิ์แม่นาสิทธิ์มาก <laughs> แย่ง แย่งฟิลเตอร์กับ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆ
แยกฟิลเตอร์ไม่เอา แยกฟิลเตอร์หนูไม่ต้องใช้หรอกค่ะลูก หนูแก้มแดงแล้ว
ไปเจอกันใหม่ครับ